ด้วย ซึ่งขอออกตัวก่อนว่า เราเป็นตัวแทนของจีนเนื่องจากว่าจีนแท้ๆที่ทำงานร่วมกันติดโควิดนะคะเรามาก่อนในฐานะที่เราเคยทำงานร่วมกับ ประเทศจีนมาที่ศูนย์วัฒนธรรมจึงได้ส่งตัวแทนเราที่เป็นคนไทยที่ทำงานสานสัมพันธ์ไทยจีนมาตลอดส่งมาแสดงแทน10 วันแต่10 วันหลังเนี่ยเดี๋ยวประเทศจีนเขาจะมาเองเลยนะคะก็เลยกราบเรียนให้ทราบก่อนแล้วก็คงเป็นที่สบายใจของพิธีกรแล้วก็ ล่ามด้วยนะคะแต่ก็ตอนนี้ประเทศจีนก็ได้นำศิลปะวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนอย่างเยอะซึ่งดูอย่างสยามนิรมิตนะคะเขาก็จำลองของเราไปอยู่ณที่นั่นแล้วแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาประเทศไทยแล้วนะคะตามที่ได้ข่าวลงลองไป search ตาม YouTube นะคะซึ่งถือว่าประเทศไทยก็เป็น ต้นแบบของวัฒนธรรมที่ดีซึ่งเขาลอกเลียนแบบไปของเราแบบเต็มๆเลยค่ะซึ่งตอนนี้สี่ภาคหรือว่าวัฒนธรรมเกี่ยวกับไทยเนี่ยจีนได้ลอกเลียนได้เหมือนมากแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ของเราก็ยังมีอยู่ก็คือที่ศูนย์วัฒนธรรมก็จะมีการเชื่อมสัมพันธ์กันก็ทำงานร่วมกันแบบอย่างนี้ค่ะคือเราไปหาเขาเขามาหาเราเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสทางดร.อัชราได้เชิญประเทศจีนมาแสดงศิลปะพื้นบ้านนะคะทางเราก็เลยได้รับเกียรติตรงนี้ก็อาจเป็นช่วงที่ดีก็ได้ที่เราโชคดีเนาะได้เข้ามาครั้งนี้เป็นครั้งแรกโดยการนำของท่านอัชราแล้วก็รับเชิญพวกเรามาก็เป็นเกียรติแล้วก็วันนี้อย่างเมื่อวานนี้ไปที่จันทบุรี ก็แสดงศิลปะก่อนแต่ก็ยังไม่ได้รับความอบอุ่นมากมายเหมือนแบบนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าวันแรกก็ลองเซิร์ฟก่อนแต่มาวันเนี้ยตั้งแต่เช้ายันมืดซึ่งณตอนนี้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากในฐานะคนไทยแต่คิดว่าถ้าประเทศจีนเขามาเองเลยเขาเห็นแบบนี้เขาคงประทับใจมากกว่าเราซึ่งเป็นคนไทยขนาดคนไทยยังประทับใจแบบนี้เลย จีนที่เป็นตัวแทน คิดว่าคงประทับใจมากมายก็ยังไงก็ค่ะขอกล่าวขอบคุณท่านรองแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะที่ให้การต้อนรับพวกเราถึงจะไม่ใช่จีนโดยตรงแต่ก็ทำงานร่วมกับจีนมาแล้วก็คิดว่าจะนำเรื่องดีๆเหล่านี้ จะไปบอกกล่าวให้กับ พี่น้องชาวจีนที่ทำงานร่วมกันกับเราเนี่ยได้ทราบนะคะว่าที่จังหวัดสุรินทร์ตำบลบ้านชุบได้ให้การต้อนรับเราขนาดนี้ปีหน้าถ้าเกิดเราได้มีโอกาสมาเราก็คิดว่าเราก็จะมาร่วมกับจีนเหมือนกันแต่ก็แบ่งๆกันทำเพราะว่าดูการเดินทางของท่านดร.อัชราแล้วโห เหนื่อยมากเลยอ่ะไม่ได้พักเลยค่ะเดินทางแล้วแสดงเดินทางแล้วแสดง10 วันติดเลยนะคะที่กลุ่มคนไทยเนี่ยมาเป็นตัวแทนก็ไม่คิดว่า ทาง ต่างชาติทุกชาติเลยนะคะที่มาเนี่ยเก่งมากเลยแล้วก็เราก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันมีความสัมพันธ์คิดว่าโครงการจัดแบบนี้ดีมากซึ่งแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งของเราไม่ได้น้อยหน้าไปจากประเทศอื่นเลยก็มีความภูมิใจแล้วก็ปีหน้าเห็นท่านดร.อัชราชวนอีกว่าโครงการเปิดรถไฟฟ้าไทยกัมพูชาจะเชิญกลุ่มพวกเราและต่างชาติทั้งหมดที่เคยร่วมงานกับท่าน ไปแสดงที่ประเทศกัมพูชาก็อาจจะแวะเวียนมาที่สุรินทร์ก่อนด้วยก็ได้ประมาณนี้นะคะก็เลยหมายถึงว่าประชุมก็แบบคร่าวๆแค่นี้แต่ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะสิ่งที่ให้การต้อนรับพวกเราจะนำข่าวสารและก็สิ่งที่ประทับใจเหล่านี้กลับไปบอกกับ พี่น้องชาวจีนที่เรามาเป็นตัวแทนเดี๋ยวอีก10 วันเขาก็จะมาแสดงจริงแล้วค่ะเราต้องช่วยเขาก่อนเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะก็เลยไม่ได้ว่ามาอยากจะมาแย่งซีนเขาหรืออะไรแต่เราทำงานร่วมกับเขามาตลอดก็เลยช่วยกันได้ก็ช่วยกันยังไงก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีจะนำความประทับใจเนี่ยไปบอกที่ศูนย์วัฒนธรรมค่ะขอบพระคุณค่ะ